อย่างทุกอย่างต้องอาศัยความแข็งแรงที่ใช้สลิง แล้วต้องมีสลิงดึงไป ให้รัศมีมันแยงออกไปไกลหน่อยด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
คือลมแรงเท่าไหร่ก็ไม่มีความรู้สึกนะต้องเอา สลิงนี่เป็นตัว ยึดอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ถ้าเกิดหน้าไหนถ้าขึ้นมาเห็นเป็นทะเลหมอกจะงามมากเลยนี่ <laughs> แต่ว่าต้องริดพวกกิ่งย่อยๆนี่ออกเนี่ยมันจะเปิดวิว นี่ก็ขึ้นพาขึ้นมาดูวิวถึง ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับริบๆนั่นแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็น เห็นถึง วัดใหม่สีม่วงคำนั่น แล้ว
ขึ้นไปก็ผานกกขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ตรงข้า โอ้ผานกกกอยู่ด้านโน้นนะ
สุดเลย ถ้าสูงสุดเลย
วัดม่วงคำนี่ข้ามมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เป็นเอ่อปางวิมานเหมือนกันนะ แต่มัน
ปางวิมานนี่มอง
อยู่ทางนี้อยู่คนละแอ่งมันมีอืม
มองไม่เห็นปางวิมานนี่มันน่าจะต่ำ
อืมอืม